Hi everyone, welcome to Crystal Tutor. มาต่อกันที่คำศัพท์หน้าที่ 5 แล้วนะคะ ที่ชอบออกข้อสอบเข้าม.4 เนาะถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้ชีตชุดคำศัพท์นี้เนี่ยก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ที่เพจ Facebook ของทาง Crystal Tutor ได้เลยนะคะ โอเค มาดูกันเลยคำแรกของเราเนาะ develop improve ค่ะ Develop improve แปลว่า พัฒนาค่ะ กับ ปรับปรุง สองอันนี้แยกคำแปลกันนะคะ develop พัฒนา improve ปรับปรุงนะขีดเส้นแบ่งไว้ด้วยแล้วกันเนาะ เวลาท่องก็ต้องเป็น develop พัฒนา improve ปรับปรุงแบบนี้นะคะโอเคแยกคำแปลกันหน้านี้ ต่อไป disease ค่ะ แปลว่า โรคค่ะ โรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะ disease โรค ต่อไป dormitory dormitory แปลว่า หอพักค่ะ ต่อไป distance distance แปลว่าระยะห่างค่ะ ระยะห่าง ต่อไป desire desire แปลว่า ปรารถนาค่ะ ต่อไป decide กับ decision ค่ะ Decide แปลว่า ตัดสินใจค่ะ ส่วน decision แปลว่า การตัดสินใจค่ะ โอเค อันนี้ก็แบ่งคำแปลหน่อยแล้วกันเนาะ คำแปลมันเหมือนกันแต่ว่า หน้าที่ของคำไม่เหมือนกันนะ decide ตัดสินใจ อันนี้เป็นกริยานะคะ เป็น verb แต่ว่า decision แปลว่าการตัดสินใจนะคะ เป็นคำนาม เป็น noun โอเค ก็ท่องเป็น decide ตัดสินใจ decision การตัดสินใจแบบนี้เนาะ เห็นว่าอะไรก็ตามที่ลงท้ายด้วย tion นะคะ เป็น suffix ข้างหลังมันจะเป็นคำนามเสมอเนาะ เวลาแปลก็ต้องแปลว่าการหรือแปลว่าความอะไรอย่างนี้เข้าไปด้วย ต่อไป discover Discover แปลว่าค้นพบค่ะ อันนี้เจอบ่อยมากในข้อสอบ โดยเฉพาะข้อสอบ reading อะไรอย่างนี้เนาะ ต่อไป dizzy แปลว่า เวียนหัวงุนงงค่ะ ต่อไป effective efficient proficient ค่ะ Effective efficient proficient แปลว่า มีประสิทธิภาพค่ะ สามคำนี้แปลเหมือนกันเนาะจำไปเป็นแพ็กเกจ3เลยนะคะ 3 in 1 effective efficient proficient มีประสิทธิภาพนะคะ ต่อไป effort attempt ค่ะ Effort attempt แปลว่า ความพยายามค่ะ ความพยายามที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะ ต่อไป extinct ค่ะ Extinct extinct แปลว่าสูญพันธุ์ค่ะ ไดโนเสาร์สูญพันธุ์อะไรอย่างนี้นะ และสุดท้ายค่ะสามคำสุดท้ายของเรา entire whole total ค่ะ Entire whole และ total นะคะ entire whole total แปลว่าทั้งหมดค่ะ โอเคสามคำนี้แปลเหมือนกันเนาะแพ็กเกจ3อีกแล้วอันนี้ แค่ไปท่องมานะคะ ทั้งหมดนี้นะ12เซตคำศัพท์นี้นะคะ โอเคท่องให้แม่นๆแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับ คำศัพท์ด้านล่างว่ามีคำว่าอะไรบ้างโชคดีในการท่องศัพท์ค่ะ บ๊ายบาย